ถามน้องวินถ้า จะโดนจูบให้ล้มต้องไปล้มที่ไหน เตียงข้อกอไก่
มี choice
มี choice ด้วยเหรอ
ใครเขียนครับ อยาก
เอออยากเห็น
ใครเขียนใครเขียน
ถ้าข้อนี้ไม่แสดงตัวผมไม่ให้วินตอบให้แผนกล้องหน่อย
เป็นตัวแทนทางบ้าน
เตียงขอไข่โซฟา ขอควายชายหาด งองูสนามหญ้า
ที่เจ้านี่
จอจานถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อ พูดอะไรวะเมื่อกี้
ผมจะบอกว่าแต่มันต้องมีเหตุผล support นะครับผมอยากฟัง
จริงๆจริง
วินบอกล้มได้หมดอ่ะ
หรือว่าล้มมาหมดแล้ว
ถ้าอยากรู้นะครับต้องไปติดตามเพราะเรายังคู่กันนะครับทั้งหมด5ตอนนะครับผม
อ้าวตกลงล้มที่ไหน
อ้าวยังภาษาไทยได้
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเป่าได้เลย
อธิษฐานก่อน
อันนี้ของพี่ของน้องวินน้องวินน้องวินอวยพร อันนี้น้องวิน
จริงเหรอมันซื้อมา
ใช่ของน้องวินน้องนั่นน่ะน้องวินรออวยพร
ลงทุนว่ะ
อ้าววิดีโอพี่มันติดไปแล้ว
ทำไมมันไม่มา
ได้ชวนหรือเปล่าอ่ะ ได้ชวนน้องไหมอ่ะ
ไม่ก็ถามมันหน่อย
โอ้ยไม่ถาม
แพ้อีกแล้ว แพ้เหมือนวันนั้นที่นั่นแค่หน้ามันค้างอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าขอบใจ เอาเป็นว่าขอบคุณมากเวน เวน